อืม
เร็ว
ไม่ทาย
ไหน
อืม ซูมทำไมอ่ะไม่เอา ง่วงอีก โอ้สุนตะวันแล้วมันยุ่งอะผมจะติ๊กหนักกับกากับปางนะ
เอา
อ๋อคุยดิคุย
หอมแก้มก่อน
ไม่เอา
หอมแก้มก่อน
อืม
หอมแก้มก่อนเอา
ไม่เอา
หอมแก้มก่อน
อืมอืม
หอมแก้มก่อนเอา
ไม่เอาคุยคุย
ไม่หอมแก้มก่อน
ไม่เอา
ไม่เคยเห็นแล้ว
คุยไปเลย
คุยอะไรอ่ะ
ก็ทักทายใคร
ใครใคร
สวัสดี
สวัสดีนะ
ไม่เอามุกนี้เล่นเยอะแล้ว วันนี้ ไม่รู้พูดอะไรจริงๆอ่ะ
เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยลงเนาะ
ไม่เอาลงเลย สวัสดี
สวัสดีนะ
ไม่นะสิ
เทโอน่ะ
ไม่เอา One two three four five I love you seven nine อ๋อ อืม โอ้ วันนี้ไม่มีอะไรคุยอ่ะ
ไม่ได้คุยแล้วพอละแค่นี้ละ